คนเราจะต้องโง่มาก่อนมาฉลาด เป็นธรรมดาธรรมชาติเปลี่ยนแปลงไม่ได้หรอก จะมาฉลาดก่อนโง่ไม่ได้คน เป็นสัตว์เดรัจฉานมาตั้งแต่เซลล์เดียวมาก็โง่มาทั้งนั้นนะจนกว่าจะมาเป็นสัตว์มนุษย์ จากสัตว์มนุษย์จึงจะเจริญเป็น เวนยสัตว์ ศึกษาได้สอนได้เรียนได้เจริญไปเป็นอริยะ จนเป็นอรหันต์ จนเลยอรหันต์เป็นโพธิสัตว์ไปจนกระทั่ง ระดับห้าระดับหกระดับเจ็ดระดับแปด จนเป็นเก้าถือว่าสูงสุด ในนัยยะสังขยาเลขเลขเก้าสูงสุด เพราะถ้าเราเข้าใจอย่างนี้แล้วอย่างที่อาตมาว่าก็ วิญญาณนี่เป็นแกนของธาตุรู้ทั้งหมด ต้องแยกสองเป็นนามรูปถ้ารู้นามรูปแยกนามรูปเป็น ตัวหนึ่งคือสิ่งที่ถูกรู้ ถูกรู้ตั้งแต่เป็นวัตถุเป็นอุตุธาตุ จนถูกรู้มาเป็นพีชะ เป็นสิ่งที่เป็นชีวะแล้ว จนถูกรู้ด้วยจิต นะเป็นชีวะที่ ครบสามเส้า ถ้าพืชก็แค่สองเส้ามีสัญญากับสังขาร ของ จิตของพระพุทธเจ้าสูงกว่าพีชะเป็นสามเส้า มี เวทนาสัญญาสังขารสามเส้า ซึ่งเป็นเจตสิกนามเจตสิกของวิญญาณ ซึ่งก็มีคู่คือรูปอยู่นั่นเองเป็นสอง รูปแล้วก็นามอีกสาม เจตสิกสามวิญญาณเป็นประธานของหรือองค์รวมของเจตสิกสาม แล้วก็กระจายเจตสิกสามไปทำงานทั้งหมด สัญญาเป็นตัวกำหนดรู้ เวทนาเป็นตัว มาพิจารณาตัวสังขารนี่แหละเอาสังขารเนี่ยมาแยกมาแตก ให้เรียนรู้สังขารทั้งหมด จบอภิสังขารทั้งหลายแหละ ทำให้เกิด สังขารที่สมบูรณ์ นะมันจะปรุงแต่งอย่างไรก็รู้ว่าเรารู้แล้วว่า อนุโลมหรือว่ายอม มันต้องปรุงแต่งกันอยู่ตราบที่เรายังไม่ปรินิพพานเป็นปริโยสาร อย่างเก่งก็อนุโลมเป็นหนึ่ง ทำเป็นหนึ่งได้ทำเป็นสองได้ ทำเป็นศูนย์ได้ นี่ใช้สักยาเลขเลขศูนย์เลขหนึ่งเลขสอง สามารถที่จะทำได้จริง คุณก็อาศัยสิ่งที่จริงพวกนี้อยู่กับชีวิตอรหันต์ต้องทำอย่างนี้ได้ นะเพราะฉะนั้นก็มีตัวหนึ่งอาศัย จะปรุงเป็นสองเป็นสามเป็นสี่เป็นห้าจน infinity นับไม่ถ้วนเท่าไหร่ก็ได้ สรุปลงมาเป็นศูนย์ก็ได้ เอโกปิหุตวาพหุทาโหติ หรือพหุทาปิ หุตวาเอโกโหติ ทำหนึ่ง เป็นหลากหลายเท่าไหร่ก็ได้ ทำหลากหลายลงมาเป็นหนึ่งก็ได้ เป็นอนุสาสนีปาฏิหาริย์ไม่ใช่เป็นเนรมิตคน เนรมิตคนที่ นะมีคนเดียวสร้างเนรมิตขึ้นมาเป็นพันคนปึ๊บ อันนั้นก็เป็นพวกปุกลาธิฐาน คุณจะเก่งยังไงก็เก่งไปเถอะคุณเนรมิตอย่างนั้นได้ก็เนรมิตขึ้นมาแล้วกัน เนรมิตเวลาไปชุมนุมไง
อืม
คุณก็เป็นเนรมิตคนออกมาที่ เนรมิตคนเดียวให้เป็น พัน เนรมิตคนเดียวเป็นพันคนนี้คนเดียวมันไปชุมนุมร้อยคนคุณก็ได้เท่าไหร่แล้วอ่ะ หนึ่งเนรมิตเป็นพันไปชุม พันคนเนรมิตขึ้นไปอีกหนึ่งเป็นพันได้เท่าไหร่อ่ะ
เป็นล้าน ครับ
เป็นล้านเลย
ครับ
โอ้โหเก่งจะตาย ไปทำสิ พวกนี้เนี่ยไม่ไปสร้างวิชานี้พวกนี้ก่อน แต่สร้างวิชาพวกนี้ชุมนุมชนะนี่ แต่ถึงก็เป็นเนรมิตเนรมิตที่ชุมนุมนั่นเลย เดี๋ยวพูดจะเป็นการพูดเล่นๆไปซะอีก นะ เพราะงั้นใน พระพุทธเจ้าสรุปลงว่าวิญญาณเนี่ยเรียนรู้นามรูปแล้วชัดเจนแยกเป็นสองได้ แล้วก็เป็นตัวหลักของรูปนามนี่จะเรียนรู้อะไรก็ใช้รูปนามเป็นหลักเลย เพราะวิญญาณจึงมีนามรูปเป็นปัจจัย ในปฏิจจสมุปบาท วิญญาณก็มีนามรูปเป็นปัจจัย แยก ภาวะสองให้ออกแล้วก็เรียนรู้วิญญาณ จะเรียนรู้วิญญาณจะเรียนรู้สังขารจะเรียนรู้เวทนา ก็เรียนไปสิจนกระทั่งแยกตัณหาออกได้ ตัณหากับอุปทาน ตัณหากับอุปทานก็ คู่หนึ่ง ตัณหาคือตัวเคลื่อนอุปทานก็คือตัวสแตติกตัว นิ่ง ตัว ตัณหากับตัวเคลื่อน ดับตัณหาก็เท่ากับดับอุปทาน ดับอุปทานก็เท่ากับดับตัณหาแต่ดับอุปทานมันยากกว่า ก็ดับตัวนี้มันก็เหมือนกันก็ดับสุขดับทุกข์ก็ดับตัวทุกข์เหตุแห่งทุกข์ง่ายกว่าดับสุข ดับเหตุแห่งสุข มันยากกว่าชั้นเดียวกันนะอย่างนี้เป็นต้น ก็เป็นผู้ที่รู้ว่าควรจะทำอะไรตรงไหน มันไม่เลอะเทอะ มันชัดเจน ก็ทำได้สุด นะ เพราะถ้าเรียนรู้แยกสองเป็นเทวะคือรูปนามได้ภายนอกภายในก็เป็นคู่หนึ่งก็เป็นเทวะนามรูปก็เป็นคู่หนึ่งเป็นเทวะ กายกับจิตก็เป็นคู่หนึ่งเป็นเทวะ กายกับจิตนี่แหละ แยกกายกับจิตนี่แหละเป็น เรื่องลึกซึ้งมากเลยเพราะในจิตเนี่ยแยกไปได้มากมายเจตสิกต่างๆกายแยกเป็นสองนะ ทีละสองทีละสองทีละสองนะ กาย นะ แยกทีละสองเพราะฉะนั้นสองคู่ที่ สำคัญก็คือตัวหนึ่งคือกายอีกตัวหนึ่งคือจิต กายคืออย่างไรจิตคืออย่างไรอันนี้แหละลึกซึ้งที่ยากที่จะรู้จิตก็ยังพอรู้ แต่กายนี่นะกลับ พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าผู้ที่เบื่อหน่ายกายนั้นน่ะมันง่าย จะเบื่อหน่ายจิตละวางปล่อยวางจิตนี่มันยาก แต่อาตมากำลังจะอธิบายว่ากายนี่แหละคุณยังรู้ไม่ได้ง่ายๆถ้าคุณรู้กายได้แล้วจิตจะรู้ตามไปตามลำดับ ถ้ามาเรียนรู้จะเอาจิตนี่แหละเป็นสองจิตนี่แหละเป็นสองโดยที่ไม่เริ่มต้นตั้งแต่กาย ปิดประตูเลย ไม่เริ่มต้นโดยลำดับเบื้องต้นกายต้องเบื้องต้น เพราะฉะนั้นพวกหลับตานี่ปิดประตูเลย เลิก เหมือนจะเข้าไปทะลุในภูเขาเนี่ยกลางเข้าไปกลางภูเขาคุณไม่ทะลุจากนอกภูเขาก่อนแล้วก็ค่อยชัยเข้าไปถึงข้างในกลางภูเขา ก็คุณก็ได้อย่างเดียวเล่นอิทธิปาฏิหาริย์หายตัววับเข้าไป ก็เอาที่หายตัวเข้าไปได้ก็ไม่ต้องพูดกันคนละเผ่าละ คนละเรื่องละ ไอ้นั่นเป็น อิทธิปาฏิหาริย์เดรัจฉีเดรัจฉานวิชาก็ทำกันเถอะ ซึ่ง พระพุทธเจ้าไม่เอาเรื่องอย่างนี้ มันพิสูจน์ ร่วมกันไม่ได้แล้วมันก็ไม่หมดเรื่องของทุกข์สุข ไอ้อย่างเงี้ย คุณจะเก่งต่อให้คุณได้จริงเลยนะ หายตัววับเข้าไปตรงนั้นได้จริงเลย มันก็ไม่จบความที่จะปรินิพพานเป็นปริโยสารได้เลย คุณก็จะวนเวียนอยู่ใน วัฏสงสารนี่อยู่ยังเก่านั่นแหละดีไม่ดีก็จะหลงไอ้ปาฏิหาริย์ของตัวเองเนี่ย หลงจริงๆนะ เพราะคุณไม่ได้เรียนรู้กิเลสลดกิเลสตั้งแต่เบื้องต้นคุณก็ไม่ลดคุณได้แต่เอาไปเก่ง ก็เหมือนกับพวกที่เก่งเนี่ยเก่งลาภยศสรรเสริญเก่งทุนนิยมเก่งอำนาจบาดใหญ่เนี่ยเก่งอยู่เนี่ย มันยากเลยนี่จะไปลดเขาให้เขาเลิก ไม่เป็นใหญ่ไม่เป็นโตไม่มีอำนาจบาดใหญ่มันยากมากเลย แต่เอาเถอะเขายากแล้วก็เรื่องของเขาเอาคนที่พอเข้าใจ เข้าใจแล้วว่าเออมาศึกษาอันนี้แล้วจะจบ อย่างง้นไม่รู้จบหรอกคุณจะไปแข่งไปแย่งกันนั่นน่ะ ที่จริงแล้วนี่ คนทั้งหลายแหล่นี่ น้อยก็น้อยนักที่ ไม่ ทะเยอทะยานอยากจะเป็น ใหญ่มีอำนาจแบบนั้น น้อยก็น้อยนักที่จะไม่ทะเยอทะยาน วันพวกที่ไม่ได้ศึกษาธรรมะนี่ทะเยอทะยานอยู่ไม่รู้จบอยู่งั้นน่ะชาติหน้าก็ลืมแล้ว ทะเยอทะยานอีก ถ้าผู้ที่ทะเยอทะยานนี่สร้างกุศลไว้ กุศลจะช่วยให้คุณทะเยอทะยานได้อีก เสร็จแล้วถ้าคุณสร้างกุศลได้อีกชาติต่อไปคุณก็จะทะเยอทะยานได้ยิ่งกว่าเก่า ถ้าคุณสร้าง ไอ้อกุศลอกุศลจะทำให้คุณ ทะเยอทะยานไม่ออกมันเหน็ดมันเหนื่อยมันอะไรนั่นมันก็จะ ทอนกำลัง เพราะฉะนั้นผู้ที่สร้างกุศลอกุศล สร้างกุศลได้ไม่เก่งได้กุศลบ้างอกุศลบ้างได้กุศลบ้างอกุศล ไม่นานก็จะเบื่อ ไม่นานก็หาทางออก ถ้าทางออกอย่างโลกีก็ได้แต่สร้างกุศลอย่างเดียวกัน อย่างเดียวเท่านั้นนะก็สร้างกุศลสูงสุดก็ได้เป็นศาสดาองค์ใดองค์หนึ่งในทางเทวนิยม เท่านั้นเอง เสร็จแล้วไม่เที่ยงคุณจะต้องวนเวียนกลับไปในวัฏสงสารอีก ถ้าล้างกิเลสไปเป็นลำดับลำดับลำดับมันมันไม่วน มันไม่วนมันไม่มีสองมันทำลายสองเป็นหนึ่งได้แล้วก็ไปเป็นศูนย์ได้ศูนย์กับหนึ่งก็คือสองทำหนึ่งให้เป็นศูนย์ ได้ ถ้าเข้าใจอันนี้นะมันก็คือผู้นี้ทำ ไปหาศูนย์ได้สำเร็จ ทำสี่ให้เหลือสอง ทำสองให้เหลือหนึ่งทำหนึ่งให้เหลือศูนย์ อย่างนี้เป็นต้น